เจษครับงานวันนี้เนี่ยครับผมมาร่วมงานรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ยินดีมาก ๆ ครับ แล้วก็ยินดีกับ vivo ด้วยเพราะว่าครบ 10 ปี ใช่ไหมครับผม แล้ววันนี้ก็ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ด้วยก็คือ V30 แล้วก็ V30 Pro 5G นะครับ ก็ผมลองถ่ายภาพแล้วสวยจริง ๆ แล้วก็พรีเซนเตอร์หรือว่า ดาราแต่ละคนที่มาวันนี้ก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นแฟนตัวจริงน่าจะเป็นแฟนสายนี้ว่าถ่ายรูป
ใช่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 แล้วก็ทุกคนแบบเหมือนเป็นวัยเราเป็นแบบวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่เราก็รู้สึกว่าเออเขาก็ พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
เออมันตอบโจทย์แหละมันตอบโจทย์
อ่ะความ
ใช่ใช่มันตอบโจทย์จริงๆมันตอบโจทย์ทุกทุกวัยละ
เราแล้วก็คนใหม่เออ
อ่า
กันครับผมใช่
ชอบอะไรมากที่สุดคะในบรรดาแบบ ฟังก์ชันที่แบบที่มี
สำหรับส่วนตัวผมก็ต้องเป็นกล้องแหละครับ เพราะว่าผมมันก็เป็นคนที่ เล่นกล้องเหมือนกันเมื่อก่อน แล้วเราก็จะรู้จักเลนส์ ZEISS ดีว่าเลนส์ ZEISS อ่ะเป็นเลนส์ที่ถ่ายสวย แล้วก็เป็นเลนส์ที่แบบอยู่คู่กับกล้องมานานมากแล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วเราก็ ก็ตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยเขาเอาเลนส์ ZEISS มาใส่ในมือถือได้จริงๆเหรอแล้วพอใส่ในมือถือแล้วถ่ายออกมา เราก็รู้สึกว่า สวยมากอ่ะคือสวยจนแทบแบบ ปัจจุบันนี้คือไม่ต้องมีกล้องก็ได้แล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ คือสวยจริง ๆ แล้วก็ประทับใจมาก ๆ ครับ
อีกอย่างหนึ่งเห็นว่าแบบถ่ายภาพกลางคืนนี่คือแบบดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับภาพกลางคืนก็ถ่ายง่ายมาก ซึ่งในความเป็นจริงแล้วกล้องที่เป็นกล้องแบบ full frame กล้องตัวใหญ่ๆอาจจะถ่ายกลางคืนยากถ้าไม่มีแฟลชแต่ว่ามือถืออ่ะคือสามารถถ่ายได้ทั้งวันกลางคืนผมว่ามันสะดวกกว่าเยอะมากในปัจจุบันนี้ครับ
อ่ะฝากหน่อยสำหรับสายถ่ายรูป
ครับผมก็ฝากด้วยครับ vivo V30 นะครับผมแล้วก็ V30 Pro 5G นะครับเป็นรุ่นที่ออกใหม่นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ผมรับประกันได้เลยว่ากล้องสวยมากจริง ๆ แล้วก็โทรศัพท์ก็สวยมาก นี่อยู่นี่
นี่
นี่
เออเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ใช่ อันนี้เป็นV30 นะครับผม ใช่ เครื่องก็สวย ถ่ายก็สวยนะครับ ใครอยากแบบได้โทรศัพท์ที่ถ่ายรูปสวยๆ ก็ไปลองไปดูกันไปลองถ่ายกันได้นะครับ
ถ่ายแล้วจะหล่อเหมือนเจดไหม
ถ่ายแล้วจะ ถ้าเป็นผู้หญิงถ่ายแล้วจะสวยกว่าผมอีกครับ
เฮ้ย
ใช่ เป็นผู้ชายถ่ายแล้วหล่อกว่าผมอีก
เอา
<laughs>
โอ
โอเค
เออ
อ่ะเรื่องซิงเกิลเรื่อง
ครับ
อ่ะอยากถาม
เพลง
เด
ถึงเรื่องเพลงพี่เจเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ปล่อยไปแล้วเนาะสองเพลงไหมเพลงเนาะเพลงที่สามแล้วเมื่อไหร่แฟนๆต้องคิดถึงแล้วเด้อ
ครับ สองเพลงครับใช่ครับ โอ้ต้องมีเวลาว่างก่อนครับตอนนี้ <laughs> ใช่ คือเราก็อยากแบบเหมือนใช้เวลาทำมันให้เต็มที่โดยที่เราแบบไม่ต้องกังวลงานอื่นอะไรเงี้ยครับ ก็คงต้องรอละครหลาย ๆ เรื่องที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ ค่อย ๆ แบบปิด ค่อย ๆ ซาลงไปก่อน ถ้ามีเวลาก็อาจจะ แบบกลับไปทำเพราะว่า process มันเยอะครับ กว่าจะแบบคิดว่าจะทำอะไรหาโปรดิวเซอร์กว่าจะไปซ้อมไปอัดไปหาโอ้โหเยอะมากครับ
แต่จริงๆยังไม่ถึงขั้นที่จะวางมือใช่ไหมแต่แค่แบบรอจังหวะเวลาเนาะ
ไม่ไม่ไม่ครับ มันเป็น passion
เอ้
yeah
ย
จริงๆมีวางให้ตัวเองไหมแบบปีนึงอยากออกสักซิงเกิลนึงหรือว่าทุก
เอาไหม อืม
ปีละซิงเกิลอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆทางค่ายที่เราให้เขา distribute เขาก็บอกมาครับว่าแบบ อย่าปล่อยนานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือผมแบบปีละเพลงก็อาจจะน้อยไปหน่อยแต่ว่าเราก็
อืม
มันเราถ่ายละครไปด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็เลย แล้วเราเป็นคนแบบเราไม่ได้อยากทำแบบให้คนทำทำทำมาแล้วเราร้องอย่างเดียวไงเราอยากอยู่ใน
อ่า
process แต่ละอันของสิ่งนั้นด้วยเพราะว่าจริงๆส่วนตัวผมก็เป็นคนชอบดนตรีแล้วก็ชอบแบบเล่นดนตรีร้องเพลงอะไรอย่างงี้ด้วยอะครับแล้วก็ไม่อยากให้แบบโยนมาให้เราแล้วก็เราร้องเพื่อให้เป็นเพลงของเราเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีหน้าที่ร้องอย่างเดียวอะไรอย่างงี้
ก็เลยแบบ จะพยายามทำให้ได้มากกว่าหนึ่งเพลงแล้วกันต่อหนึ่งปีครับ
เออเออแต่ก็ต้องเคลียร์พวกงานพวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ตอนนี้เรายังสามารถใช้ขึ้นแท็กว่านักแสดงกับศิลปินไปพร้อมๆกันได้อยู่เนาะ
นักแสดงศิลปินนักร้องครับได้
เออ <laughs> ตอบเลย
ใส่ไปให้หมดครับใช่เพื่อเขาจ้าง
เออ เออ อ่ะต่อไป
เห็นบอกว่ามีละครเมื่อกี้เห็นบอกถ่ายอยู่หลายเรื่องเหรอคะ
ครับตอนนี้มีเลขาคิม
อืม
ใช่ครับเลขาคิมก็ถ่ายอยู่แต่ว่าน่าจะใกล้ปิดแล้วครับแล้วก็มีเกมรักปาฏิหาริย์ของช่องวันอันนั้นไปรับเชิญครับแล้วก็มีทองประกายแสดกับคุณใบเฟิร์นที่เพิ่งกลับไปเมื่อกี้ครับผม
อืม เป็นปีที่งานแน่นอีกปีหนึ่งเลยใช่ไหมคะปีนี้
จริงๆปีนี้ก็ คือละครที่เล่นๆอยู่ตอนเนี้ยครับมันคือละครที่รับมาจากปีที่แล้วแล้วมันก็เหมือนจริงๆมันไม่ได้เปิดพร้อมกันหรอกแต่ว่าด้วยเรื่องคิวด้วยเรื่องอะไรเรื่องบทอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ ไทม์ไลน์มันบังเอิญมาชนกันในเวลานี้พอดีอะไรเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้คือ7วัน3เรื่องใช่ครับ
มีงง
แบ่งเวลายังไงอ่ะ
อะไรนะครับ
7 วัน 3เรื่องจะแบ่งเวลายังไง
เรื่องแบ่งเวลาเป็นของคนอื่นเลยครับเพราะว่า7วันคือผมเต็มแล้วไงใช่ครับ
<laughs> เออ
ไม่งง character ใช่ไหมคะสามเรื่อง
ก็ต้องตั้งสติดีๆครับ
พร้อมกัน
คืออย่างบางวันที่เราไปอีกกองหนึ่ง
อืม
ถ้าแบบเป็นคิวแรกๆอะไรเงี้ยก็มีบ้าง มีเรียกผิดบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็มีเรียกใบเฟิร์นเป็น
อีกตัวละครหนึ่ง
เป็นอีกตัวหนึ่งบ้างอะไรเงี้ยก็มีบ้างครับ
แสดงว่าสามเรื่องนี้ตัวละครแตกต่างกันหมดเลยไหมคะ
แตกต่างครับ แล้วละครก็คนละแนวด้วยครับ
อื
ใช่ครับ
ม
เป็น challenge ของเราอีก
อืมใช่
อย่าง
แต่ว่าก็มันก็ดีส่วนหนึ่งที่อีกสองเรื่องเราอาจจะไม่ได้เล่นเต็มเรื่อง คือเราก็ไม่ต้อง
อืม
hold character นั้นไปนานอะไรอย่างเงี้ยครับ จะมีแค่เลขาคิมที่เราแบบ ต้องโฮจากตั้งแต่ต้นจนจบอะครับ
เคยถ่ายละครสามเรื่องพร้อมกันแบบนี้มาก่อนไหมคะ
ไม่เคยครับ
อ๋อนี่ครั้งแรกเลย
ใช่ คือจริงๆแล้วถ้าเกิดไม่ได้แบบ ไม่ได้รับเชิญอ่ะมันไม่สามารถรับได้เกิน2เรื่องอยู่แล้วครับหมายถึงว่าเป็นพระเอกอะไรเงี้ยคือ2คิวมันก็เต็มแล้วครับแต่ว่าพอมันเป็นรับเชิญมันก็เลย
อ่า
สามารถแชร์ได้บ้าง
อ่า
ใช่ครับคือมันเป็นอะไรที่แบบเราคุยกับพี่ๆน้องๆว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวผมไปช่วยนะหรือว่าเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย แต่ไม่ได้คิดว่ามันจะมาเปิดตรงกันแต่พอดีมันเปิดตรงกันก็เลยแบบเออก็ไม่เป็นไรเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะมากครับ
แล้วอย่างนี้เวลาพักผ่อนเรามีเพียงพอไหมเออกระทบไหมอ่ะ
มันกระทบบ้างไหมคะ
ก็มันจะกระทบเรื่องเวลาแบบ เราอยากออกกำลังกายหรือเราอยากไปแบบไปเตะบอลกับเพื่อนหรือว่าแบบ ทำกิจกรรมอะไรอื่นๆที่ไม่ใช่งานอะไรเงี้ยครับเราก็จะไม่ได้ทำช่วงนี้ครับใช่แต่ว่าการนอนจริงๆคือผมไม่ได้เป็นคนต้องการนอนเยอะมากมาย ให้กลับบ้านไปนอนเพื่อตื่นไปกองอีกวันหนึ่งก็ถือว่าเพียงพอแล้วครับสำหรับผม
เตรียมรับมือแล้วเนาะสำหรับปีนี้เพราะว่าเปิดมาก็คือสามเรื่อง
ใช่ครับ
แสดงว่า ปีนี้จะเป็นปีทองของเราแล้วรับจุกๆไปต่อพร้อมไหมคะ
นี่ปีนี้มี3เรื่องนี้แล้วก็จริงๆมีอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ยังไม่มีแล้วครับ
อ๋อ
ใช่ครับใช่ <laughs> ก็คาดว่ามันน่าจะไล่ๆกัน on กันไปแหละครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นปีที่แบบเขาเรียกอะไรอะปังปังแต่ต้นปีเลยเนาะ
ใช่ครับก็จริงๆเปิดปีมามกราครับ week แรกอะผมว่างมากเลยครับแล้วผมรู้สึกว่าโหปีนี้ทำไมมันไม่มีงานเลยวะอะไรเงี้ยแต่พอหมดจาก
เออ
week แรกไปปุ๊บอะไม่ว่างอีกเลย
เออไม่ว่างเลย
<laughs> แล้วก็รู้สึกว่าเออไม่ได้ไปไหนเลยอะ
อืมอืม
ใช่ครับ
แต่โอเคกับวิธีแบบนี้ใช่ไหมที่แบบทำงานทำงานทำงานอัดอัดอัด
โอเคครับโอเคครับเพราะว่าจริงๆทุกกองที่เราไปก็ happy หมดทุกกองก็แบบนักแสดงน่ารักทีมงานก็น่ารักกับเราอะไรเงี้ยครับเราไปก็จริงๆเหมือนกึ่งหนึ่งก็ไปทำงานกึ่งหนึ่งไปเจอเพื่อนเราก็ถือว่าเราคิดแบบนี้ไปมันจะได้แบบไม่รู้สึกว่าทำงานเยอะเกินไปจนเครียดอะครับอืม
อืม
ตอนนี้มีเวลาทำงานอย่างเดียวมีเวลาให้ความรักบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยครับ <laughs> ไม่มีเวลาไปไหนเพื่อนยังไม่เจอจริงๆพ่อแม่อยู่บ้านเดียวกันยังไม่ค่อยได้เจอเลยครับ
อื
ใช่เพราะว่าออกตั้งแต่เช้าแล้วก็กลับกลางคืนอะไรเงี้ยครับ
ม โสดเหรอ
ครับผม ทำไม <laughs> ทำไมเหรอ
เจโสดเหรอคะ
<laughs> ครับผม
อ๋อเราเหงาบ้างไหมอะ
ใช่ครับ เหงาบ้างไหมเหรอไม่นะครับเพราะว่าจริงๆเวลามันมีน้อยมากพี่คือเวลาแค่แบบ แค่จะแยกบทเรื่องหนึ่งออกจากเรื่องหนึ่งอ่ะมันก็ยากแล้ว <laughs> ใช่เราไม่มีเวลาไปคิดอะไรอย่างอื่นไหนจะแบบ อยากจะออกกำลังกายอยากจะไปเจอเพื่อนอยากจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยครับมันก็จริงๆมันเต็มไปหมดแล้วอะครับมันก็เลย อาจจะเป็นช่วงที่ไม่มีเวลาให้ไปคิดเรื่องความรักหรือว่าไม่ได้เหงาอะไรมั้งครับ
อืมคือไม่ได้ถึงกับปิดกั้นตัวเองใช่ไหมคะ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับแต่ว่าก็อาจจะรู้สึกว่าในช่วงที่เราแบบสามารถทำงานได้เต็มที่อะเราก็ทำงานไปก่อนอืม
อืมที่ผ่านมามีใครเข้ามาบ้างไหมหรือมีใครแบบ ที่ไปเราไปปิ๊งบ้างไหม
ผมว่ามันก็เรื่องปกติแหละมันก็คงมีแบบมีเจอบ้างหรือมีอะไรบ้างแต่ว่ามันก็เป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเราทำงานดีกว่าครับอืม
แสดงว่าก็ยังไม่มีใครที่เราแบบคลิกใช่ไหมคะที่จะแบบพัฒนาไปเป็นความรักได้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยครับมันเป็นผมว่ามันเป็นช่วงที่แบบเรายุ่งมากๆแล้วก็เราโฟกัสอยู่กับงานมากๆถ้านอกเหนือจากงานก็คือเราก็ควรเอาเวลาไปแบบเหมือนดูแลตัวเองหรือว่าเอาเวลาไป ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนเราครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะไม่ได้เหมาะในช่วงนี้ที่จะทำให้เราต้องไปแบบเจอใครแล้ว มันมีเวลาน้อยขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ชีวิตหนุ่มโสดเป็นไงบ้าง
ชีวิตหนุ่มโสดก็7วันครับกองละคร
รีวิวซิรีวิวซิ
รีวิวสิ
รีวิวชีวิตหนุ่มโสดสิ
ตื่น7โมงฮะ ตื่น6โมง6โมงห้องกองนะ 7โมง
เออเออ
ไปกอง7โมงเลิก4ทุ่มครับ
อืม
กลับมาบ้าน บางวันถ้าไหวก็ฟิตเนสเสร็จประมาณเที่ยงคืนแล้วก็นอนแล้วก็ตื่นอีกที6โมง <laughs> ไปกอง4ทุ่มกลับนี่ชีวิตวนอย่างนี้เลยครับเป็น routine อย่างนี้เลยครับตอนนี้ครับประมาณเป็นอย่างนี้ประมาณ2เดือนแล้วครับ
เออ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับ fix ตัวเองใช่ไหมว่าจะโสดถึงกี่ปีโสดถึงตอนไหนถึงจะมีแฟนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ไม่เลยครับผมว่าจริงๆมัน freeze ตัวเองไม่ได้หรอกเพราะว่าคือ มันไม่ใช่ว่า freeze ตัวเองว่าจะไม่มีอ่ะคือถ้า freeze ตัวเองว่าจะมีบางทีมันไม่มีก็เป็นไปได้ถูกไหมครับเพราะว่าผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของจังหวะเวลาและเป็นเรื่องของ ดวงอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันจะทำให้เราได้เจอคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ผมว่ามันกำหนดไม่ได้มากกว่า ใช่ถ้าเกิดแบบสมมุติว่าเป็นช่วงที่เราแบบเหนื่อยมากๆยุ่งมากๆแต่ว่าถ้ามีคนที่เข้าใจก็ เราก็เข้าใจว่ามันเข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่า ไม่ได้ปิด ไม่ได้เปิด ฮะ ไม่ได้ปิด ไม่ได้ปิดกั้นอะไรแต่ว่าแค่ช่วงนี้เราตั้งใจทำงานแล้วก็อยู่กับงานซะส่วนใหญ่
อ่า อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องขออนุญาตถาม
ครับขออนุญาต
ขออนุญาตเชิญ
พอจะทราบข่าว
ครับ
น้องบิวไหมคะที่แบบเออตอนนี้ move on แล้ว happy แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็มีเห็นครับใช่
เราตั้งแต่เปลี่ยนสถานะอะเนาะได้มีโอกาสทักทายพูดคุย
ครับ
say hello กันบ้างไหมคะ
ไม่ได้เจอเลยครับจริงๆคือเราก็ไม่ว่างด้วยแหละครับใช่ตามโซเชียลตามอะไรงี้ก็ไม่ได้เจอแต่ผมก็ จริงๆก็ยินดีด้วยนะครับคือมันก็เป็นเรื่องความรักผมว่าความรักมันสวยงามอยู่แล้วอะครับแล้วก็เวลาที่เราได้แบบ เออมันอาจจะ เป็นช่วงเวลาที่เราเหมาะกับการอยู่แบบนี้แล้วเขาก็เหมาะกับการอยู่แบบนั้นซึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเราก็ยินดีด้วยเสมอไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามครับ
อืมแต่มันก็มีบางกระแสที่เหมือนกับกลับไปย้อนกระแสช่วงนั้นที่แบบเจดโดนกระแสเรื่องตอนที่เลิกกันใหม่ๆอะไรเงี้ยตอนนี้กลายเป็นว่า
ครับ อา ใช่ครับ
หลายๆอย่างเออคดีพลิกทุกคนแบบ เออแบบว่าเข้าใจเรามากขึ้นแล้วก็แบบเหมือนกับว่าโอ๊ยโดนด่าฟรีหรือเปล่าตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมเข้าใจได้นะครับผมไม่ได้มองว่ามันคือคดีพลิกหรอกครับผมมองว่ามันคือช่วงเวลาที่ณตอนนั้นผมก็รู้อยู่แล้วว่า ในใจผมอะผมรู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้
ไม่มีอะไร
ทำอะไรที่ทำให้เลิกกันนอกเหนือจากเรื่องของคนสองคน
ไม่ได้ทำอะไร อืม
ไม่ใช่มีมือที่สามไม่ได้มีอะไร แต่ว่าณตอนนั้นคือ มันพูดให้คนเข้าใจ ไม่ได้อยู่แล้วครับมันเป็นเรื่องของแบบกระแสมันเป็นเรื่องของอะไรซึ่งผมก็ไม่ได้โกรธผมก็เข้าใจผมก็เลือกที่จะเงียบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าจะแบบขอโทษก็ต้องขอโทษทางปรางมากกว่าที่ตอนนั้นที่เขาซวยเพราะเราแต่ตอนนี้คงไม่ต้องขอโทษแล้วมั้งครับ
เออยังไง
ใช่ตอนนี้เขาคงจะ happy ดีครับใช่ครับ
happy แล้วเขา happy แล้ว
เออ
ไปทะเลถ่ายติดแว่นอะไรน่าจะ happy แล้วครับ ไม่ขอโทษไม่ต้องขอโทษไม่เห็นทักมาเลยสักนิดเลยอืมใช่
หรอแต่ก่อนมีทักชวนทำคอนเทนต์ต่างๆใช่ไหม
แต่ก่อนก็มีทักมาบ้างเพราะว่าอยู่กองเดียวกันแล้วก็พี่ใหม่ภวัตเขาชอบชวนไปแบบที่ออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับหลังๆก็เออหายไปแล้ว
เออ อืม เออ
น่าจะไปอยู่ทะเลอยู่เป็นเดือนแล้วมั้งครับ
เออ
<laughs> ก็ใครมีความสุขก็ happy ด้วยครับก็ยินดีด้วยครับจริงๆ ใช่เราก็มีความสุขไม่ใช่เราไม่มีความสุขใช่เราก็ทำงานอย่างมีความสุขเขาก็มีชีวิตมีความรักอย่างมีความสุขไม่ว่าจะเป็นใครก็ยินดีด้วยจริงๆครับ
อ่า
แล้วปางมีแบบปรึกษาเราบ้างไหมใน part แบบการมีหนุ่มๆเข้ามาแบบถ่ายกับจีบอะไรเงี้ย
จริงๆ เราพูดชื่อได้ใช่ไหมครับ
เอา <laughs>
เขาเปิด
อย่าไปพูด
ลองดู
ตัวแล้วเขาเปิด
ชื่อเลย
เอออย่าพูด
ตัวแล้ว
เออเขายังไม่พูดเราเก็บไว้ดีกว่าใช่มันไม่มีใครรู้หรอก
ชื่ออักษรย่อ อักษรย่อ เอออ่ะสมมติเราคุยกัน
เออ อักษรย่อปอ
กับอ๋อ
กับอะไรอ
อ๋ออ่ะ
อ่า <laughs> ไม่มีปรึกษาครับจริงๆกับน้อง
เออเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
อ
อ๋อ
ก็สนิทประมาณหนึ่งมากกว่าคือเจอกันตามงานก็ทักแล้วก็เตะบอลด้วยกันแล้วก็เตะด้วยกันบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ ในส่วนนั้นก็ จริงๆก็มีเคยไปบอกน้องเลยนะว่าแบบเอ้ย ไอตอนนั้นน่ะมันไม่มีอะไรจริงๆนะ
อ่
อ่า
ใช่ ซึ่งน้องอ่ะเข้าใจน้องอะรู้อยู่แล้วว่าเออพี่ผมรู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่ามันไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นน้องก็
า
แบบ ก็ตัดเราออกไปได้เลยเราไม่เกี่ยว ใช่ มันก็คือเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องของเขาสองคนครับ ใช่ แต่ว่าก็เห็นภาพแล้วก็รู้สึกว่าเออเขาน่ารักกันดีนะ ใช่ครับ
อิดไหม
ที่เรา
อิจฉาไหมเหรอ
อิจฉาไหมเออกับความหวานที่แบบ ริมทะเลอย่างเงี้ย
ไม่อิจฉาหรอกครับใช่
อยู่ในแว่นอยู่ในแว่น
ไม่น่าว่างไปถ่ายรูปให้ใครอะไรเงี้ยใช่ครับ <laughs> ใช่ อยู่ในแว่น สาวในแว่นครับผม
ที่เดินไปบอกโอบว่าแบบเฮ้ยตอนนั้นเราไม่มีอะไรนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอยากแสดงความบริสุทธิ์ใจของเราด้วยหรือเปล่าคะ
อืมจริงๆผมไม่ได้อยากแสดงความบริสุทธิ์ใจครับแต่ผมกลัวน้องเข้าใจผิด ผมกลัวน้องเชื่อไปตามสิ่งที่หลายๆคนพูดหรือว่าในตอนนั้นที่มันเป็นกระแสอยู่อะไรเงี้ยเราแค่ไปทำความเข้าใจแล้วไปเคลียร์แล้วก็
อืม ออกมา
พูดแบบผู้ชายคุยกันนะครับว่าแบบเออ
อ่า
ไม่ต้องสนเรื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคือ น้องจะทำอะไร จะคุยจะ เราก็ไม่อยากพูดแทนเขาว่าเขาทำอะไรอยู่ไงคือจะสานความสัมพันธ์หรือจะอะไรก็เต็มที่เลยคือส่วนตัวพี่อะมันไม่ได้เกี่ยวอยู่แล้วเพราะตอนนั้นน่ะข่าวตอนนั้นมันก็ไม่จริงแล้วตอนนั้นน่ะผมก็ขอโทษปรางไปแล้วด้วยคือมันก็เป็นความซวยของเขาในตอนนั้นที่แบบเล่นละครกับผมพอดีมากกว่าครับใช่ครับ
โอเคขอบคุณมากนะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั บ
อินเสิร์ต